โอ้ฝั่งไทยก็ปลาไซส์ใหญ่เหมือนกันทำไปเล่นไปนะครับ หมดคลัง
กดคังไซส์ใหญ่
4 โล 4 โลกว่าอ๋อใส่ผักชีไทย
โลเกอร์ หอมเนาะ
หอม
ว้าวโตเป็นๆเลย
วัวจิ้นวัว
ร้อนๆเลยเนี่ย
อ๋อน้ำโขงได้เหรอ
เนี่ยจะแน่งตาขายเนี่ย
ครับ
เดินทางปลอดภัยนะลูก
ขอบคุณครับ ครับตลาดนัดไทย Laos ท่าอุเทนจังหวัดนครพนมตอนนี้ก็มาอยู่ฝั่งไทยเนาะครับ
ฝั่งไทยนะคะ
ครับ
เราไปหาของกินสุดกันนะฝั่งนู้นจะเป็นของสดปลา
ใช่
โอ้นี่ก็ถูกนะนี่20 บาท20บาท
ฝั่งนี้ก็จะเป็น มะเขือมะนาว มาฝั่งไทยก็คึกคักแล้วเนี่ยครับทำไปเล่นไป นะ
ชอบคณะบ้านเพิ่นอย่ามาใหญ่ขนาดเนาะโอ้
ครับ
ค่ะคนสวย
โอ้
ฝั่งไทยก็ ของจะประมาณนี้
ของกินบ้างนะฝั่งนี้
ใช่
แต่กินอยู่กินอยู่
ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นของกินนะครับนี่
แซ่บของแซ่บบ้างเนาะ
ไข่ทรงคือไข่ปิ้ง
ขนมไข่ทรงเครื่อง
ไส้กรอกนะครับ
เปี๊ยะทอด
ปอเปี๊ยะทอด ไข่หงส์
ยังบ่ทันได้ส่ง
ปลาส้ม
จะหาได้2 คืนนึงมันหนาวแล้วมันต้อง4 3 4คืนแล้วคนนี้จะไปขายเขาจะขาย
ปลาส้มนะ นี่ไข่ข้าวก็เยอะ
ไข่ลูกไข่ลูก
ไข่ข้าวเดี๋ยวเป็นตัวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะคะเจ๊
ไข่ข้าวเป็นตัวละ ไข่ลูก ไม่ได้ได้ทำน้ำพริกอร่อยนะ
อันนี้20
ได้ไหนมาคะนี่ที่นา มันอยู่ในน้ำเหรอ
จ้าอยู่ในน้ำลูกในตมเห็ดชนประทาน
อ๋ออยู่ในน้ำ
ในต้มในน้ำ
ในตมในน้ำ
ก็ลายนะ
หลาย โอ้
ให้เยถือหน่อไม้ให้พี่หน่อย
ขนมไหม จิ้งหรีดเห็ด ส่วนผลไม้ฟักทองมันแก้วนะครับ
เนื้อสดมากเลยยังมีกินเลยเนี่ย
ทำจุเนาะ
200 240เลยจ้า
200 240เลยจ้า
ครับ โอ้นี่ปลาใหญ่เลยเนี่ย
ปลาในกะ
โอ้ฝั่งไทยก็ปลาไซส์ใหญ่เหมือนกันทำไปเล่นไปนะครับ
โอ้นี่ปลาคัง
หมดคลัง
ปลากดคังไซส์ใหญ่ โอ้ปลาแต่ปลาว่าม่วนเหมือนกันเนื้อฝั่งนี้นะ
แซ่บนะครับสด
ใครอยากได้ของกิน
ๆนี่อันนี้ก็ปลา ตัวใหญ่นะ ว้าว
ร้านของงามขนาดเนาะ
ใช่
ไป
ปลามันใกล้เคียงกันเนาะ <laughs> ดูไม่ออก
<laughs> ไม่ปลายังคะแม่ปลาโจกน่าจะแหลมๆเนาะ
ปลาโจก ปลาโจกอันนี้ก็ใช่เนาะที่หัวเนี่ย
ปลาโจก
อันนั้นหัวปลาจีนจ้ะ
ปลาจีน
ปลาโจกปลาจีนน้ำ
มันใกล้เคียงกันเนาะ
โขงเนี่ยเขาได้เนาะ
ปลาน้ำโขงตัวนี้น่ะตอนนั้นจะเป็นปลาเลี้ยง
อ๋อ ครับผสมกันมีทั้งปลาเลี้ยงปลาน้ำโขงนะครับ
ปลาเลี้ยง สดๆเลย
อ๋อ
ปลาโจกปลาจีนเห็ด
ครับ โอ้โหหนักๆเลยหนักไหม
ไหน3 โลป่ะเนาะ
4 โล
4 โลเกิน
4 โลกว่า4 โลครึ่งโอ้โห
มาใกล้น้ำโขงก็ต้องเห็นปลาน้ำโขง
ใช่
สดๆหอยเห็ดนก
มีปลาฝ่า
นกกระทา
หลายอย่างโอ้นะเอาคนมาขายเนี่ย
ปลาฝ่าก็มี
หน่อ
มาทันมาทัน
พุทรามาตัน
โอ้มะขามหวาน
ฝั่งไทยนี่ของกินจะเยอะนะครับลูกชิ้นนะครับ
มาชิมก่อนนะคะ106 บาทร้อยเดียว ชิมก่อนค่ะ มาจากสวนเองเลยค่ะแม่
มะขาม จากสวน
โลเท่าไหร่
140 บาทจ้า
ส่งทะเล หมึกก็มาหมึกกุ้ง
อันนี้ ผักโบค่ะ
โอ้ กับน้ำพริกกะ
จ้า
อะไรนี่สปะสเปนเนี่ยเอาเคี้ยวหมดเลยเนาะเครื่องหมากเนาะ หมักบอหมักบอ แมงดาก็หลายผักแปลกๆนั่นเลย
แมงดาสดๆเนาะ
บักบ่ อยู่ได้ยายเอ้ย
แมงดานี่ ราคาสูงนะครับ
อย่าได้ยายเอ้ยมาได้มาได้
ของมีราคา
ไส้กรอกนะคะร้อนๆนะคะ
เค็ง
คนยังมาหลาย
เดินทะลุมาของกินเริ่มเยอะแล้วครับหางหมูทอดกรอบนะครับ
เริ่มมีแล้วนะจ๊ะ กรอบกรอบ
หมูกรอบจ้า
ใช่
กรอบ
หมูกรอบ
ยำแซ่บ
จ้า
ปอเปี๊ยะนะครับ ยำรวม เริ่มโซนของกินละ
ๆโอ้ใครจะแซ่บเนาะ
ยำเล็บมือนาง เชฟเย็น ครับ
กินสุกตลาดเยอะของกินสด
ที่นี่เป็นของกินสุกของกินสดเหรอ
นี่นี่นี่ ข้าวจี่ที่นี่มันจะมีใส่ต้นหอมเนี่ย
ครับข้าวจี
เนาะ ใส่ต้นหอมตัวกะคะ
อ๋อ
ใส่อัน
ใบอะไรคะ
ผักชีไทยค่ะ
โหมันจะหอมเนาะ
อ๋อใส่ผักชีไทย
ชีไทย
อันเท่าไหร่คะนี่
ก้อนละ10 บาทจ้า
ฟองละ10เอาฟองหนึ่ง
เริ่มเห็น
เอาไว้กินรองท้อง
อันนี้อีกสูตรนะใส่ผักชีไทยเข้าไปนะครับ
อร่อยค่ะข้าวจี่เจ้านี้ร้อนๆค่ะ
ปกติจะชุบแต่ไข่เนาะครับ
ค่ะ
กาดตรงนี้คือกาดอะไรคะ
ข้าวจี่ดั้งเดิม รถตลาดนัดไทยลาววันจันทร์วันพฤหัสค่ะ
ครับอ๋อที่เดียวกันนั่นแหละครับ
20ค่ะ
อ๋อ20 บาท
ครับ
ไปตาม
นั่นอันละ 10 บาท
20 บาทอันละ10 บาทครับ
โอ้เบิ้ลแปด
ได้ละ
โอ้ยาวเบิ้ลแปดนะบ่มักเบิ้ลแปด
ของกิน
โอ
หลายโพด
้ ดูควันออกมาละ ความหวังเริ่มมาละหาของกินข้าวเช้ากัน
ครับเติมพลังเนาะ
ของกินท้องถิ่น
เดินเพลินๆก็ต้อง กองทัพต้องเดินที่ท้องนะครับ แต่ที่แน่ได้กินข้าวจี่แล้วหอมเลย
โอ้นี่เยอะเลยพี่ทิพย์นี่ของชาวบ้านนะ
อ๋อ
ตลาดสดเทศบาลท่าอุเทน
โอ้ฝั่งนี้ คึกคักกันเนี่ยนี่ ตลาดสดเทศบาลท่าอุเทนโอ้ คึกคักนะเนี่ยครับ
คึกคักมาก
ใช่
โอ้จะหมดแล้วปลาเขา
ครับนี่ขายดีจนจะหมดแล้วไหมครับร้านนี้ปลาจะหมดแล้ว
เจ้าเอาแล้วก็เอาใส่ถุงไว้แม่
ก็ยังไม่ได้
เจ้าไว้อยู่ในนี้เนี่ย
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เอานี่ค่อยจะไปครัวเอาบ่เอาตัวนี้เราเอาอยู่ตัวนี้ประมาณ
ไป อ้อมไปทางนี้กัน
เข้าไปดูซอยข้างในแล้วกันครับ
หาของกิน น่ากินข้าวอร่อยอร่อย
ครับ โอ้โห
ที่ขีดไว้
ไป
หม่ำเนื้อหม่ำเนื้อครับ
อันนี้60 บาท
เอาเพิ่งเลยเด้อ
ที่เอาตัวนั้นเด้นี่ปิ้ง
ฮะ
รสชาติยังไงข้างนอกไส้กรอก ดู ไก่ย่างหอมๆตับไก่
ไก่ย่างตับปิ้ง
กิโลเลย
นู่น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 
หอมเลย
มาดูหน่อยค่ะ
หอมหอมหอม
ว้าว
ครับ โซนของกินก็จะเริ่มละลานตาแล้วครับ
ไม้เลยแจ่ว
เข้าสู่ โซนอาหาร
ใหญ่ ปลาต้อย
ไก่
ก่อนนะคะ ที่จุ่มไว้
อันนี้ปิ้ง
ขั่วปลาจ้ะ
ปลาอะไรคะนี่
ปลาเพาะค่ะเขาเรียกปลาเพาะ
ปลาเพาะ
ค่ะ
กินกับน้ำจิ้มแจ่วบ่
อันคือว่า
ปลาพ่อปลาเนื้ออ่อนใช่ไหมอ๋อปลาสวาย
ปลาสวายบ้านเรานี่นะ จ้าปลาสวาย
นี่ไง
วนดูเรื่อย
หลายร้านเลยปิ้งย่าง
ๆครับ หมูปิ้งนมสด
ปลาปิ้ง
ค่ะ
ก็มีพี่แจ๊ค
ปลาปิ้ง
ปลาปิ้งตัวใหญ่ๆเลย ปลาปิ้งเกลือ
ปลานี่เป็นปลาแม่น้ำ
ปลาแม่น้ำ
ปลาแม่น้ำโขง
ใช่
ครับ
เล็งไว้ก่อน
เล็งไว้ก่อนวะเดินดูก่อน ปลาใหญ่
ปลา โอ้สดสดสด ปลาสดสดเป็นตัวสวยๆเลยโอ้โห ปลาในคะ ปลาในยักษ์ ปลาในใหญ่
ปลาเนื้ออ่อน
มาตลาดข้างในนี่ก็มีปลานะ
ใช่
แถวท่าอุเทนนี่ปลาเยอะเนาะ
ท่าอุเทนนี่เขาบอกว่าปลาเยอะนะครับ
ปลาเยอะอร่อยด้วยนะคะ
หลากหลายร้าน ครับ
ปลาน้ำโขง อร่อยด้วย
ครับนู่นโอ้โหสดๆเลยนะ
สดไม่สดดูฝั่งนู้น
ดูฝั่งโน้นนะ สดๆ นี่
ของแท้
ครับ นี่ดู
โอ้เป็นๆเล
โอ้โห
ย
จริงๆนะครับ
ว้าว
ฝั่งนี้ขนมครกนะครับ
โบราณ ปลาปิ้ง รถตุ๊กๆหรือรถตุ๊กๆโบราณนะ
ขนมครก หมูปิ้ง
หอมเลย นี่จะเป็นตลาดสดขายผักขายผลไม้ ผักสดๆเลย อาจจะค่ะ ปลาก็เยอะโอ้
ปลาเยอะนะเนี่ย
ไม่ใช่ว่าน้ำริมน้ำโขงเยอะนะ
ใช่ในตลาดนี้
เยอะ
เยอะนะเนี่ยครับ
ปลาหลายเนาะ
ครับ
เป็นๆเลยเนาะ
ครับ
ปลาอย่างคะลุง
ปลายาง
ปลาหยาง
ครับ
ปลาหยางเหรอ
ปลายาง
เป็นเยอะด้วยเนาะ
อร่อย
อร่อยเป็นสด
ครับ ปลาใน
ปลาใน
ครับปลาในก็ตัวโตๆเนาะ
ซื้ออะไรคะ เราซื้ออย่าง ปลาในสด
ปลาใน
ตาแดงๆใสๆ
เดือดก็มีเดือดสดๆหมูสด ตอนนี้เป็นโซนผักสด
ผักสดเนื้อหมูสิ้นหมู ของกินก่อน
ไปเดินหาของกินต่อเนาะ
แมนจ้ะอันนี้จะเป็นผักสดละ เนื้อหมู
ปิ้งนมสด
ต้มหมู
ต้มหมูเนาะ
จะจิ้มเหรอคะ
ค่ะ
แจ่ว
จิ้มแจ่วค่ะ เครื่องในหมูค่ะหมาน
ม้าม
นี่ค่อยเลย หลายซอยเลย
อ๋อข้างในนี่ก็มีอีกนะ
ก้อยเนื้อ
จากไปเนื้อ
ก้อยเนื้อนะครับ
ไข่เลือดแป้งนั่นแหละ
ไข่เลือดแปลงครับ
เขาเรียกส้มสัว
ต้มซั่ว
ส้มสัว
แบบนี้เลย
ส้มสัวอันนี้หมูหัน
โอ้เรา
หมูหันก็มี
หมูหัน
เดี๋ยวมาเยอะแล้วใกล้หมดละแสดงว่าขายดี
แสดงว่าอร่อย
อร่อยค่ะ
ขายดี
ตัวใหญ่ๆหมดแล้วเหลือแค่นี้นะ
ครับ
โอ้ขายไปตัวแล้วก็เหลือแค่นี้
ประมาณนี้
ขนมจีน
ขนมจีนเป็นถุงๆครับ
วันนี้จะวางขายหมูยอทอด หมูยอใหญ่ๆเลย
ครับ
ฝั่งนี้นู่นน่ะไปนู่นน่ะไปที่แม่ขายแบบนี้เลย
ไป
มักกะลีก็สาวมาหาชี
โอ้เนื้อหาง เนื้อควายเนื้อวัว
งัวจ้ะ
วัว
ร้อนๆเลยแม่
ตีนวัว
เปื่อยๆเลยเนาะ
เปื่อยแล้วเปื่อยแล้ว
เนื้อสดๆเลย
มาใหม่ๆแล้วจ้า อันนี้ก็มีสลัดนี่
10 บาท
ยายละขายนี่10 บาท
ละ10 บาท
10 บาทนะ
บาท
ครับ
สลัดโอ้ หมูหัน
เจ้า
ข้างหมูหัน
หมูหัน
ครับ
จะหมดแล้วเนาะ
ครับหมูหัน
ครับจะหมดแล้วนะ
แซ่บขายด้วย
ใช่
ครับ
ผมกล่องละ100ครับกล่องละ100
กล่องละ100
เนื้อแดดเดียว ตลาดตรงนี้มีทุกวันไหมคะหรือเฉพาะวัน
มีวันพฤหัสครับแต่อยู่นี่มีทุกวันแต่เขาเปิดวันพฤหัสวันจันทร์อาทิตย์ละ2 ครั้งลาวนะครับ
แต่ตรงนี้จะขายเยอะวันพฤหัส
ครับขายทุกวันนะครับขายทุกวัน
ตลาดท่าอุเทนเนาะ มีตลาดใหญ่เนาะเป็นตลาดของ ท่าอุเทน ขายแบบนี้ก็มีบรรยากาศบ้านๆ
ครับนี่วางโซนมาขายกับพื้นนะครับเนาะ
บรรยากาศบ้านๆนะโอ้ซื้อท่อไปละ
<laughs>
ปลา
โอ้ปลาเนื้ออ่อนก็เห็นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะเด้อ
ค่ะเด้อค่ะเด้อ
เอ้ยไปกินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวร้านไหนแซ่บ
ไป
นี่ในรากกล้วยเหรอ
ปลาห้ากล้วยค่ะ
กล้วย
ปลาห้ากล้วยค่ะปลาห้ากล้วยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวกันเด้อ
ตรงไหนนะเดี๋ยวไปตาม
กินแล้วก็ไปนี่
โอ้ตรงนี้แซ่บก๋วยเตี๋ยวแซ่บไปที่
อ๋อคนนี้เข้าทางละ
เดี๋ยวไปตาม
เนื้อก็มี
ตรงนี้นะ
เข้าทางคนนี้ละไป
แปะเอาแปลกเลยจะหมดแล้ว
ปลาหมู
สวยจังเลยเนาะ
แม่น้ำไหนเนี่ย
โขงก็
อ๋อน้ำโขงได้เหรอ
จะแน่งตาขายน้อยเนาะ
อ๋อปลาหมูนะครับได้เห็นปลาหลากชนิดเลยนะเนี่ยครับ เอาไปเฮ็ดอีกอย่างกินเนี่ยลำ
อันนี้ไปทอดจ้ะ
เอาไปทอดเนาะ
เป็นปลาหนังค่ะ
แซ่บเนาะครับขอบคุณครับ
สด
อ่ะ ปลาเห็นปลาหลากชนิด
คึกคักมากตลาด
ครับฝั่งนี้มาขายพื้นมันแก้ว มะเขือ
ผักสลัดเป็นกองเลยเนาะยายเนาะ
เป็นปลา
พวงละ100
โอ้ปลาคิวค่ะมิตรลูกค้าประจำค่ะย่าย
ข้าวไทยย้อ นคร อุเทน ส้ม
อะไรลูกแม่จะเป็น FC
Beerทริปเบียร์ที่เราดื่มอะ Beerทริปครับ
เอามาให้แม่ดื่มหน่อยสิ
ครับโอ้นี่กินอีกอย่างเนี่ย
แกงร้อนดูเลยนี่มาเลยนี่
อันนี้คือแจ่วค่ะ
แจ่วค่ะ
อันนี้นึ่งหัวปลาลูกอันนี้แจ่วกินแบบง่ายๆสไตล์แม่ค้าลูก
ง่ายๆนะขายทุกวันไหมครับเนี่ย
ก็ทุกวัน
ขายทุกวันเลยนะโอ้โห
คือของสวนบางครั้งเราก็ปลูกแล้วเราก็เอามาขาย
ครับครับ
แซ่บหลายเนาะ
แซ่บหลายขายดีขายดีนะครับมันๆเด้อครับ
เดินทางปลอดภัยนะลูก
ขอบคุณครับ
แล้วเจอกันเมื่อเพจดังขึ้นดังขึ้นนะลูก
ครับขอบคุณครับ ขนมครกเตาถ่านนะครับ
ค่ะ
แล้วมันยิ่งตอกย้ำหลักคำสอนพระเจ้าว่าการ
หอมหอมนะครับ
มันนำมาซึ่งความทุกข์อย่างยิ่ง
เขาเรียกเดินมาท้องลง อยากกินเส้นอีกละ เอาไงดี
เอาหมูก็ได้ค่ะ
ช่วงตอนรอก๋วยเตี๋ยวกินข้าวจี่ก่อน
จีนุ่มๆเนี่ย
ครับ
หอมหอมผัก
บางเจ้าก็จะทาไข่ล้วนๆบางเจ้าก็ใส่ผักนะอย่างเช่นเจ้านี้ครับใส่ผัก
อร่อย จะมันๆหอมๆนัวๆมีความร้อน แซ่บ ตัวก๋วยเตี๋ยว ได้เยอะมากเลยอะหมูลูกชิ้นนะคะ
ครับ
เส้นเล็กยามเช้าหรือมาม่าไปที่นี่ ตัวใหญ่ๆเลยเครื่องแน่นๆเลยนะ
กินอะไรเส้นๆร้อนๆยามเช้านะ
เปิ้ <coughs> นมาห่วงหมูเลยนะพี่ทิมนะ
ครับ
อร่อยนัวนัวนัวแซ่บ
เส้นเล็กมาแล้วแซ่บเด้อครับ
แซ่บหลาย <laughs> อร่อย
อ๋อที่นี่ต้องใส่ซอสพริกด้วย
นี่ นิดนึงเพื่อความนัว
แล้วก็มีผักสด
ต้องลอง
ม
กับกะปิ
ี พริกกินกับกะปินะครับอ๋อสูตรของทางร้านจัดไปครับมา
จัดให้ไปทิพย์กิน จะปรุงให้ แซ่บบอ แซ่บคักคักคัก
มากินกับกะปิได้ไหมนะ
ฮะอ่ะ
แซ่บคักชิมน้ำก่อน
ลองดูลองดู แต่พักเพื่อนแบบห่วงนี่เนาะ
น้ำเข้มข้น
อร่อยเนาะ
น้ำเข้มข้น
โอ้เป็นเยอะค่ะเต็มถ้วยเลย
ครับ อืม
อืม ลอง
พริก กินกับกะปิ
ลำมอใส่พริก ใช่กับพี่ทิพย์โชคดีนะ
ลอง อืม แซ่บ
เผ็ดก็ เอาพักเอาเดี๋ยวจะแจบต้อง
ร้อนแรง อืม
นี่จะลองนี่ เขาจะใส่กับนี่ เตี๋ยว
แซ่บแซ่บมา เอาผักมากินกับกะปิแล้วกัน
ตามคุณยายมากินก๋วยเตี๋ยวหลังตลาดบ่ผิดหวัง
โอ้โห
คนท้องถิ่นรู้เนาะพี่ทิพย์เนาะ
ใช่
เราก็เดินจะออกไปแล้วกับที่ มนต์เสน่ห์ ชาวอีสาน ปลาน้ำโขงเยอะผักสดถูก
อืม
อะไรก็ถูกผัก
อืม
ของกินก็แซ่บ โอ้ใส่ซอสพริกแล้วก็เพิ่มความนัว อืม
ครับ
คลิปที่แล้วเราเก็บบรรยากาศ ทางฝั่ง Laos เนาะเอาของมาขายฝั่งไทยนะ คลิปนี้มาดูตลาดไทยบ้าง คึกคักไม่ต่างกันเนาะของกินสุกปิ้งย่างก็อยู่ฝั่งนี้
ใช่ โอ้มีหลายร้านเลยนะครับถัดๆกันน่าจะแซ่บคือกันเนอกหลายร้านเลยครับ
ปลาเยอะ คือการได้เยอะมากอะถ้วย40เฮ้ย
<laughs>
จุกไปเลยนะ40นะ
ครับ
ขนาดธรรมดาถ้า50นี่คงบะมดนะพี่ทิพย์ ไปเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อค่ะไปที่ไหนเราติดตามเจ้า
ครับ